เสร็จแล้วค่ะ กุ้งยอนะคะกระเด็นเหรอ
นิดนึงแต่ไม่เท่าเจ๊ ของมิซานี่นิดหน่อยเป็นฝอยๆ
เออ
ของเจ๊นี่มาเป็นเม็ด
ของพี่มาเป็นช้อนในวันนั้นอะ
<laughs>
มาเติมของเลยเนี่ยที่โดนหน้านะเพื่อน
สาดมา ซุ่ม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
กุ้งยอ 2 เม็ด ใช่อะไรบ้างเนี่ยไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
ก็เธอได้มาหมดตะกร้ากันแล้วพรุ่งนี้จะใช้ด้วยเลยนะ ไปกันหมดเลยน่ะ
อะไร
นี่ ไหน เจ๊ดูหาที่เจ๊ไง เพื่อนผมดูว่าไม่ได้
ไม่อันที่เสร็จแล้วก็มีนะ
เขาไม่หยิบ เออโอเคนะรู้เรื่องนะ
แล้วเขาจะไปทำอะไรอะ
ขอตำส้มตำเหมือนกัน
อ๋อ
บอกว่าจะกินส้มตำเหมือนกัน
ผมจะกินส้มตำเผ็ด
เขาจะหาพริกแกงไงแล้วในตะกร้านี้เธอหยิบมาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มันเหลือนิดเดียวไหนมาหมดวันนี้
เออตัวนั้นแหละก็ ไม่ล้างไง
กุ้งสุกกรอบ กุ้งสุก โทรมา ขอขนมจีนถุงนึงดิ ขนมจีนถุง พอแล้วเนี่ย
เพิ่มเหรอ
โอ้ อันนี้ตำขนมจีนนะคะ
ครับ
อันนี้ลูกค้าขอมาแบบไม่ใส่มะละกอไม่ใส่หมูยอ
ใช่
ตำส้มตำ
ทำไม่ให้กิน เอา
ไม่เด็ดพริกเลยจ้ะ
ก็จะประมาณนี้
โอ้ ไปเอาอีกรอบพี่ฟ้า
ขนมจีน แป๊บนึงนะคะ อ้า
น้องล่วง
นี่พอเธอไปเอาพริกพิ
เอา
<laughs> อ่
ธา
นี
า
่ เส้นยืด
มันไม่ได้เอามันไป ต้องแม่มันล้างด้วยนะไม่ล้างด้วยนะประเด็นน่ะ เออ ก็บ่นงงำ
โรยกุ้งลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ครับ
โอเค
อ๋อ
โดนปลาร้า
ค้าไปเที่ยวหมดใช่ไหมเนี่ย
3 วันเลยเนาะคุณครูเนาะ
หยุดยาวไง
อืม
หยุดตั้ง3 วันขนาดหมูปิ้ง ตั้งแต่6 โมงยัน7 โมงครึ่งยังไม่ได้ขายมาเลย นะคะเนี่ย
เขาไปหมดเลยไง
ไม่มีคนเลยขนาดคนมาเซเว่นยังไม่มีเลย
เสร็จแล้วค่ะ
คร
หัยุดยาวขนาดนี้เนาะ
บ
เออใส่แค่แกอยู่แล้ว
เราเนี่ยทำกินตั้งแต่เช้า
ไม่พูดดีกว่า
<laughs>
อันนี้แหละ เนาะก็สวยเนาะปึ๊บอย่างเดียว อันนี้ของตัวเป้านะ ตัวเป้า
คือยิ้มเลยอยู่จะได้ เป็นจะได้ก็ยิ้มเลยอยู่เบาๆ
เอามาอีกแล้วเข้ามาเลย ขยันเดินเนาะนี่
เออเป็นยังวะ
แยกกับบ้าน แยก แยก
ข้าวเหนียวสอง
ตำปลาร้า สองปลาร้าแล้วนะ
เลยยัง
ครับตำปลาร้าพี่สายแซ่บ
แซ่บมาก มันแข็ง
ๆแม่ค้าสัตยา
แยก
นี่ไปซื้อข้างนอกได้สองจานเลยเนี่ย
อืมจริง โคตรคุ้มอ่ะ
ยิ่งแม่ตำนะยิ่งล้นจาน
<laughs> ไม่รู้แถมหรืออะไร
เยอะมาก แต่พี่ว่าแค่นี้พอดีเนาะอุ่นเนาะ กินแล้วก็ไม่ท้อด้วย